จะพาคุณผู้ชมทุกคนได้มาทำการเพิ่มเนาะอ่าเดี๋ยวดูเทคนิควิธีการในการเพิ่มยอดผู้ติดตามในส่วนโปรไฟล์ IG ตัวเองกันอ่ะอย่างขั้นตอนแรกเลยให้เราเนาะหรือว่าคุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้เราจะมีการแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยสำหรับในส่วนของใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอหรือว่าในส่วนของคอมเมนต์คุณผู้ชมก็จะได้กดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เนาะกับตัวของเว็บไซต์และพอดีนี้เลยเราจะได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์และในวันนี้เราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดในส่วนของผู้ติดตามเนาะใน IG ของเราเองให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเลยที่ตัวโปรไฟล์ของ IG และก็เลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหน อ่ะกดเข้าไปเลย แล้วตัวหมวดหมู่บริการเนาะก็จะมีให้เลือกประมาณนี้อย่างเพิ่มผู้ติดตามเมื่อกี้ก็จะเป็นอันแรกๆนี้อยู่แล้ว เราจะขอเลือกเป็นที่สองนี้ก็กดคลิกเข้าไปเมื่อเลือกกันแน่แล้วเลือกตัวหมวดหมู่ให้เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะเป็นราคาและให้เลือกแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาในส่วนของตัวเว็บไซต์เอ้ยในส่วนของตัวโปรไฟล์ที่ของเราบนทำการล็อกลิงก์ อ่าโดยกดเข้าไปที่สามจุดตรงนี้เลยเนาะอ่าเขาได้มีคำว่าแชร์ให้กดคลิกเข้าไป แล้วจะมี copy link ขึ้นมาแบบนี้เรากดเข้าไปเลย พอได้ลิงก์ของตัวอ่าหน้าโปรไฟล์จีกันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป อ่าพอเราได้ใส่ทางนี้นะคะจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสับมือตรงด้านล่างนี้กลับไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ดีเลยหลังจากที่ได้ทำการคุยกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามในส่วนโปรไฟล์จีของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว